สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียน เรื่องที่เจ็ดกันนะครับ การสร้างสรรค์งานโฆษณานะครับ นักเรียนคิดว่างานโฆษณาชิ้นนี้ ดึงดูดความสนใจหรือไม่ครับอย่างไรครับ นักเรียนก็จะเห็น รูป บุหรี่นะครับ แต่ในตัวบุหรี่เป็นรูปเงิน สะท้อนให้เห็นถึงการดูดบุหรี่แล้ว หมดเงินไปนะครับหมดมวลหมดตัวนะครับเหลือแต่กระดูกนะครับ หลักการที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานโฆษณาครับก็จะคือ ก็จะมีเข้าใจง่ายมีขนาด มีความคิด รูปและข้อความนะครับ องค์ประกอบแล้วก็วัสดุอุปกรณ์นะครับ เข้าใจง่ายนะครับ งานโฆษณาจะต้องสื่อสารให้รับรู้ได้อย่างชัดเจน เตะตาในครั้งเดียวนะครับโดยไม่ต้องตีความหลายครั้งนะครับ อย่างเช่นภาพนี้ก็ ดูแล้วเป็นกล้องถ่ายภาพชัดนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็จะเป็นผลงานโฆษณาปกหลังนิตยสารนะครับ สินค้าฟิล์มติดกระจกรถยนต์นะครับกันความร้อน ที่นำภาพสถานที่มีแสงแดดร้อนและร่มนะครับ เข้าใจง่ายชัดเจนนะครับ ส่วนขนาดนะครับ ขนาดงานโฆษณาจะต้องเหมาะสมกับ ทำเลที่ตั้งทั้งรูปภาพและข้อความที่ต้องการสื่อสารนะครับ อย่างเช่นนี่ครับป้าย โฆษณานะครับต้องเหมาะสมกับทำเลที่ตั้ง ทั้งรูปและข้อความนะครับ ตึกใหญ่ก็ต้องใช้ป้ายโฆษณาที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นทางเข้าสนามฟุตบอลนะ ส่วนความคิดนะครับงานโฆษณาในปัจจุบันจะต้องดึงดูด ใจโน้มน้าวสร้างความรู้สึกสะเทือนอารมณ์นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ชมเกิดความประทับใจนะครับ ดูตัวอย่างรูปภาพรองเท้านะครับ อาจจะใส่แล้วเบา มีความสะอาดตาสีขาวนะครับ นี่ก็คือโลโก้ของมันครับ รูปและข้อความนะครับ งานโฆษณาจะต้องให้ความสำคัญระหว่างรูปภาพกับข้อความให้แยกออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ รูปภาพก็ต้องมีความคมชัดไม่ซับซ้อนข้อความหรือประโยคจะต้องกระชับและอ่านง่ายนะครับ นะครับตัวอย่างภาพ ส่วนองค์ประกอบนะครับงานโฆษณาจะต้องทำให้ผู้ชมสบายตานะครับทั้งสีสันรูปภาพและข้อความต้องสมดุลนะครับไม่ขัดแย้งกันเองนะครับ การวางตำแหน่งของข้อความจะต้องโดดเด่นส่งเสริมกันส่งเสริมกันกับรูปภาพนะครับ ข้อความนี้ในภาพนี้นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งของข้อความนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งของภาพก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสีก็จะเป็นโทนนี้นะครับสี สีสันของรูปภาพนะครับ นี่ครับผลงานโฆษณาประชาสัมพันธ์งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับอันนี้คือตัวอย่าง ส่วนโลโก้ต่างๆอ่าตรงนี้ครับผู้สนับสนุนก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนจุดที่ดึงดูดความสนใจก็จะอยู่ตรงนี้ครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับงานโฆษณาจะต้องมีความแข็งแรงทนทาน สะอาดเรียบร้อยนะครับ ต้องคำนึงถึงสถานที่ติดตั้งด้วยนะครับให้มีความเหมาะสมทั้งในพื้นที่กลางแจ้งและภายในที่ร่มนะครับ ซึ่งจะต้องสะดวกกับผู้ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปขวดนะครับ รูปรูปขวด โคคาโคล่าสูงเท่ากับตึกเลยนะครับ ครับนี้ก็จะเป็น ผลงานป้ายโฆษณาภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดใหญ่ติดตั้งบนที่สูงนะครับ วัสดุเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ นักเรียนอาจจะสังเกตตามเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะครับตามตามถนนใหญ่นะครับนักเรียนก็จะเห็น ป้ายอยู่ข้างทางนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้ครับไม่มี ไม่มีการบ้านนะครับงานนี้ไม่มีการบ้านนะครับวันนี้ให้เรียนเฉยๆก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ